สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนสิลูก สวัสดีครับก่อน เร็ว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 สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรกันดี มาจับฉลากนะคะ อาจจะมาช้าหน่อยเพราะว่ามันติด เสาร์อาทิตย์นะ พี่โอก็ออกไปข้างนอกกับที่บ้านนะคะ ไปเที่ยว พาลูกๆไปเที่ยวก็เลย ช้าไปวันหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่2แล้ว เดี๋ยวเรามาจับฉลากหาผู้โชคดีกันว่าใครจะได้ของรางวัลไป ก็คือวันนี้จะแจกเป็น concealer แล้วก็เป็นไฮไลท์นะคะ เป็นของที่ร้าน No.7 นะคะ ที่ร้าน Boots นะ ยี่ห้อ No.7 นะคะ ก็ เดี๋ยวมาจับฉลากกันเลย วันนี้ให้แทนทัศน์เป็นคนจับฉลากแล้วกัน เป็นคนที่มีส่วนร่วมนะ อ่ะ จับ อ่ะ ให้พี่เขาเห็นด้วย อ่ะ มองเห็นไหม เอาอันเดียวนะ อันเดียว จึ๊บ โอ้โห พูดรู้เรื่อง พูดรู้เรื่องแล้วเนี่ย บอกอันเดียวก็อันเดียว อ่ะ มาดูซิว่าใครจะได้ เอ้า อุ้ย อุ้ย สมาชิกใหม่ น้องคนนี้ก็คือ พี่โอไม่อ่านนะ เดี๋ยวอ่านผิดก็สะกดให้ฟังนะคะ POIU 6780 นะคะ นี่น้องคนนี้นะคะ ก็ ติดต่อรับของรางวัล เดี๋ยวพี่โอจะทิ้งอีเมลไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็ ส่งที่อยู่มาให้ทางอีเมลนะ หรือไม่ก็ส่ง message ไปทาง Facebook นะคะ พี่โอจะจัดของรางวัลไปให้ถึงที่บ้านนะ สะกดอีกทีนะคะ POIU 6780 นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาบอกที่อยู่นะคะ ก็พี่โอจะ ส่งของสิ่งนี้ไปให้นะคะ เป็น concealer นะ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลก็เอาไว้โอกาสหน้านะคะ ส่วนของเดือนหน้าก็จะเป็นมัสคาร่าค่ะ อันนี้เป็นของเดือน มิถุนายนนะ ของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะพี่โอก็จะหาของรางวัลที่มันแบบว่าไม่แตกอะที่มันจัดส่งง่ายหน่อยก็คือว่าไปถึงมือแล้วมันยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราส่งทางไปรษณีย์มันอาจจะมีแบบ เขาโยนแรงหรือของหนักๆทับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจบเนาะสำหรับวิดีโอหน้าพี่โอจะทำอะไรก็ขอให้ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องแทนทัศน์มาก่อนลูก บ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบายพี่เขาก่อน อ่ะ บ๊ายบายก่อนเร็วพี่ครับ ไม่พูดเลย
ครับ